بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى أيضا: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ หน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องครับ ในขณะที่เรา ดำเนินชีวิต อยู่บนโลกดุนยานี้ เราจะต้อง เป็นบุคคลที่ฉลาด เพราะว่า เราจะต้องกลับคืนไปสู่พระองค์ ฉะนั้น สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุด นะครับก็คือเรื่องราวที่ ผมได้เล่ามาได้พูดออกมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆพี่น้องครับในอิรักก็เป็นชีอะห์ไปเกือบหมดแล้ว นะครับในลิเบียล่ะในซีเรียล่ะ ฉะนั้นถ้าการดำเนินชีวิตของเราเนี่ย ไม่กัดซุนนะห์ด้วยกับฟันกรามเนี่ย เราจะรอดไหม เพราะนบีได้บอกว่า พวกยะฮูดได้แตกกันมาแล้ว71ถึง72นาซอรอก็71ถึง72และ อุมมะของฉันจะแตกไปถึง73จำพวก ใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่ตระหนักในเรื่องนี้เนี่ย73เนี่ยเหลือกลุ่มเดียว กลุ่มที่ยึดกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านรอซูล และแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาจะภูมิใจ เขาจะอยู่แตกไปแขนงไหนเป็นไหนเป็นไหนเป็นไหนก็ตามเขาจะภูมิใจในสิ่งที่เขาอยู่ใน หลักการเชื่อที่ไม่ถูกต้องอันนั้น คือเขาไม่รู้ไงถ้าเขารู้เนี่ยเขาจะหลงทำไม เพราะอัลลอฮ์บอกมังกานะฟิดดอลาละ ฟันยัมดุดละฮุรเราะห์มานุมัดดา ใครก็ตามอยู่ในสภาพที่หลง อัลลอฮ์ก็จะยืดเวลาให้เขาหลงเรื่อยๆไป นะก็เพราะทุกอย่างนี้อัลลอฮ์ให้ไว้หมดแล้ว ฮูดันนะแล้วก็ดอลาละก็ชี้ด้วยอันนี้คือทางถูกนะ อันนี้คือทางผิดนะ แต่ถ้ามันอยู่ที่เราเลือก ถ้าเราไปเลือกเอาทางผิดเราก็จะจมอยู่กับทางผิดเหล่านั้น ถ้าเราไปเลือกเอาทางถูกเราก็จะอยู่กับทางถูกเหล่านั้น ก็กุรอานบอกไว้และกำชับไว้ด้วยแต่เราไม่มีเวลาที่จะอ่านกุรอานแต่มีเวลาในการที่จะประกอบอาชีพในดุนยา กุรอานอายะไหนที่ลงมาก่อนเพื่อน เนี่ยผมยื่นคำถามให้กับพี่น้องที่กำลังชมอยู่เนี่ยตอบผมได้ไหม ว่าอายะไหนที่ถูกประทานลงมาเป็นอายะแรก อิกเราะ ท่านจงอ่านสิเพราะยิบรีนไปพบกับนบีในถ้ำและไปปั้มนบีให้อ่านนบีบอกฉันอ่านไม่ได้ฉันอ่านไม่ได้ สุดท้ายก็อ่านตาม และก็ถ้าเราไม่อ่านถ้าเราไม่ฟังเนี่ย ทั้งที่มีทีวีเรื่องศาสนาเราไม่ขอรับรู้อะไรทั้งสิ้นเนี่ย เราจะรอดไหมครับ ในดุนยานี้และเมื่อไม่รอดในดุนยาท่านจะรอดในอาคิเราะห์ไหมผมถาม พี่น้องก็นึกไม่ออกไอ้รอดในดุนยาคือ คิดว่าได้รับริสกีที่ดีประกอบอาชีพได้รับกับผลสำเร็จเงินทองมากมายก่ายกองอย่างนี้นะกาเฟรเขาก็มีได้ไอ้อย่างที่เรามีอย่างที่ว่าเนี่ยกาเฟรเขาก็มีได้ ไอ้คำว่ารอดในดุนยาน่ะพี่น้อง ท่านจะกล่าวกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ได้ไหมในวันที่ท่านกลับคืนไปสู่พระองค์ท่านจะกล่าวได้ไหมล่ะ กะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ เพราะฉะนั้นผมบอกว่าคนเราเนี่ย ที่ประกอบอาชีพมานะ ด้วยหนทางที่ฮาลาล และอัลลอฮ์ก็ให้ฐานะความเป็นอยู่ของเราอย่างสุขสบายมีเงินทองมากมายกับกองลูกหลานมีที่ดินมีไร่นามีปัจจัยยังชีพพร้อมอุดมสมบูรณ์หมด ได้มาโดยหนทางที่ฮาลาลในหนทางที่ชอบธรรม ใครให้ คำตอบคืออัลลอฮ์ให้ และท่านฉลาดไหมล่ะในการที่จะ บริจาคทรัพย์สมบัติที่ได้มานั้นน่ะไปในทางของอัลลอฮ์และส่งลูกหลานเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาท่านฉลาดอย่างนี้หรือเปล่า วะลาตุสอาลุนนะเยามะอิซินอานินนะอีม พวกท่านทั้งหลาย จะต้องถูกสอบถามถึงเนียมัตที่อัลลอฮ์ได้ให้กับเจ้า ถูกไหมครับ ถูกถาม เตรียมคำตอบหรือยังครับ เตรียมคำตอบเสียตั้งแต่วันนี้ทุกบาททุกสตังค์ที่ท่านจ่ายไปที่อัลลอฮ์ให้เขายืมมา หรือท่านบอกว่าเป็นของท่าน ถ้าท่านบอกว่าเป็นของท่านฟังกุรอานอายะนี้ด้วย วะอัมฟิกูมิมมาญะอะละกุมมุสตักลฟีนะฟีฮิ ท่านทั้งหลายจงบริจาคเพราะท่านเป็นเพียง ผู้จัดการไม่ใช่เจ้าของ เป็นตัวแทนของอัลลอฮ์ที่จะดูแลทรัพย์สมบัติที่อัลลอฮ์ให้มา ท่านจะจ่ายไปยังไง ก็ท่านฉลาดในการหาทรัพย์สมบัติมาในหนทางที่ฮาลาล และทำไมไม่จ่ายทรัพย์สมบัติไปในหนทางที่ฮาลาลด้วยล่ะ ผมเอาง่ายๆ อย่าเป็นคนที่ฉลาดในการแสวงหาปัจจัยในดุนยาอย่างเดียว และก็โง่ในเรื่องราวของอาคิเราะห์ ฉลาดอาคิเราะห์ฉลาดยังไงล่ะไม่ยากเลยพี่น้อง ท่านมีลูกมีหลานไหมล่ะ ท่านมีไหมลูกหลานน่ะ ผมตอบแทนก็ได้มี ทำไมไม่จ้างครูบาอาจารย์ ที่เขายึดกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ที่แท้จริงไปสอนลูกของท่านในบ้านล่ะ สอนหลานของท่านในบ้าน ในบ้านมันจะได้มีกลิ่นอบอวลไปด้วยอิสลามของอัลลอฮ์ คนอย่างนี้คือคนฉลาดใช่ไหม ได้ทรัพย์สมบัติมาในหนทางที่ถูกต้องได้ริซกีมาในหนทางที่ฮาลาลแต่ท่านไม่ได้จ่ายไปในหนทางที่ฮาลาลและจ่ายไปทางไหนล่ะ ส่งลูกเรียนสามัญ ในสภาพที่ลูกไม่มีพื้นฐานในเรื่องของศาสนาสุดท้ายเขาจบปริญญาโทปริญญาเอกและเป็นศัตรูกับเจ้าในกูโบ เจ้าจะสุขใจหรือเงินทองที่ได้มาแต่ไปส่งลูกเรียนสามัญโดยที่ลูกไม่เข้าใจในเรื่องราวของศาสนาท่านรับนะครับ วะลาตุสอาลุนนะเยามาอิซินอานินนาอีมพวกท่านทั้งหลายจะต้องถูกสอบถามถึงเนียมัตปัจจัยยังชีพที่อัลลอฮ์ให้ท่านมานั้นท่านได้มายังไงและท่านจ่ายไปยังไง วะอาตูฮุม มิมมาลิลลาฮิลลาซีอาตากุมจงนำมาให้กับพวกเขาเหล่านั้นทรัพย์สมบัติของอัลลอฮ์ที่ให้เจ้าไว้ อย่าพูดนะครับนี่ก็ของฉันนี่ก็ของฉันนี่ก็ของฉัน ไอ้ของฉันของฉันเนี่ยเขายิงกันตายกันมาเยอะแล้วทั้งพี่ทั้งน้องทั้งพ่อทั้งแม่ ท่านไม่เคลียร์ให้มันเรียบร้อย ในมรดกที่เป็นของอัลลอฮ์ที่ท่านบอกว่าเป็นของท่าน อย่าเป็นคนหน้าด้านในเรื่องของฝากที่อัลลอฮ์ให้กับท่านมาหน้าด้านคืออะไรอ่ะนี่ก็ของฉัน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  สุดท้าย ท่านไม่ได้จ่ายไปในทางของอัลลอฮ์เลย ไม่ได้ช่วยเหลือองค์กรที่ทำงานศาสนาเลย เหมือนองค์กรของ New TM ครับพี่น้องลูกของพี่น้อง เป็นร้อยๆครอบครัวมาเรียนฟรีมากินฟรีนอนห้องแอร์อย่างดี ท่านมีทรัพย์สมบัติวาญิบที่ท่านจะต้องช่วยเรื่องเหล่านี้ ถึงแม้ว่ามันเป็นเรื่องอาสาก็ตามเพราะซะกาตท่านจ่ายแล้วแต่ในมุมมองของบรรดาอุลามะ พี่น้องครับ ถ้าหากว่า บ่าวของอัลลอฮ์เนี่ย ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นฟัดดูอย่างครบถ้วนทั้งหมดเลยเนี่ยพี่น้อง ท่านเกือบจะไม่ต้อง บริจาค ในสิ่งที่เป็นสุนัตก็ได้ แต่ว่าใครก็ตาม ปฏิบัติ ในสิ่งที่เป็นฟัรดูอย่างครบถ้วน เป็นไปไม่ได้คนเหล่านั้นจะไม่ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นสุนัตในสิ่งที่เป็นอาสา ทำไมล่ะครับ อินนัสศอลาตะตันฮาอานินฟะซาอิวันมุงกัร แท้จริงการละหมาดนั้นมันจะยับยั้งเรื่องชั่วเรื่องลามกอยู่ก็เป็นเรื่องเลวร้ายต่างๆเรื่องซินาและสื่อของซินาละหมาดยับยั้งได้หมดเลย เมื่อละหมาดยับยั้งเรื่องชั่วเลวๆอย่างนี้ได้แล้วเนี่ย เป็นไปไม่ได้หรอกครับคนที่ละหมาดและละหมาดเขายับยั้งเรื่องชั่วเขาจะไม่ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นนาวาฟิน มันกระตุ้นความรู้สึกเราเอง ฉะนั้น ให้หมดในเรื่องนี้ก่อนนะครับในเรื่องพฤติกรรมของกลุ่มชีอะห์ที่อยู่บางประเทศ นะครับแม้แต่ประเทศบาห์เรนนะ ถ้าเราจะบอกว่าเป็นประเทศอิสลามใช่ไหม ก็ใช่แต่ชีอะห์มีเท่าไหร่ แล้วต่อไปมันจะหมดประเทศแล้วมั้ยพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับเพราะชัยฏอนนั้นน่ะมันจะชักนำให้คนเห็นสิ่งที่ชั่วเป็นสิ่งที่ดี เห็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ชั่วนี่คือแผนการของชัยฏอนมารร้าย ต่อมาครับพี่น้องหลายตอนเลยนะนึกให้ดีนะผมพูดไปแล้ว พี่น้องครับ หลังจาก40วันแล้วเนี่ย นะ หลังจาก40วันหลังจากอาซูรอแล้ว บุคคลเหล่านั้น ก็จะจัดงานวันหนึ่ง เรียกว่าวัน ที่40เพื่อจะรวมทรัพย์สมบัติอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.